สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างโยนะครับ จากร้าน มิสเตอร์ Service นะครับ วันนี้มีลูกค้านำ iPad Gen ห้า นะครับ นี่เลย ลอกจอกระจกนะครับ กระจกแตกหนึ่งโป๊ะ นี่นะฮะ เป็นอาการประจำเลยนะครับ เจอกันบ่อยมากเลย อาการนี้แตก ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ จอไม่เสียไม่มีรอยช้ำไม่มีเส้นนะครับ อาการนี้สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะจอกระจกที่แตกได้ ซึ่งราคาจะถูกกว่าการเปลี่ยนจอเยอะมาก ร้านเรารับทำอาการนี้ทั่วประเทศเลยนะครับ พี่ๆช่างท่านใดสนใจก็สามารถส่งมาได้นะครับ อ่ะโอเค เกริ่นกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เราต้องแกะจอออกจากเครื่องก่อน สิ่งที่ควรระวังก็คือแผลจอนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการแยกชั้นกระจกนะครับ ออกจากชั้นจอนะครับ สิบสองจุดเก้า Gen ห้า ค่อนข้างเหนียวครับ กาวค่อนข้างเหนียวครับผม ใช้ความละเอียดใช้ความนุ่มนวลนิดนึงนะครับ และจอค่อนข้างใหญ่ครับ ใช้เวลาสักหน่อย หลังจากที่เราลอกชั้นกระจกออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีคราบกาว โอ ซี เอ แบบนี้นะครับ ที่ติดอยู่นะครับ เราก็จะมาทำการปั่นกาวออกให้หมดก่อนนะครับ ทำความสะอาดจอให้เกลี้ยง พอปั่นกาวให้หมดเสร็จก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ งานนี้ก็ต้องละเอียดมากนะครับ ขั้นตอนนี้เพราะว่าถ้าเราใช้ความแรงเกินไปอาจจะทำให้ทัชสกรีนหลุดแล้วก็แตกได้นะครับ ตรงขอบสีทองแดงเนี่ยครับ หลังจากที่ปั่นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปทำการเช็ดทำความสะอาดกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราปั่นทำความสะอาดกาว โอ ซี เอ ออกแล้ว เราก็ต้องมาทำการเช็ดกาวอีกรอบนะครับ เพื่อให้จอมีความสะอาดนะครับ โดยใช้น้ำยาชนิดพิเศษของทางร้านครับ รุ่นนี้จะวางค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เราต้องสังเกตขอบด้านในนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ทัชสกรีนโผล่ แล้วตอนนี้เราต้องวางกับ body นะครับ โอเค พอเราวางได้แล้ว เราไปทำการเข้าเครื่องลามิเนตกันครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนใส่ซีลกาวกันน้ำนะครับ ทางร้านเราก็จะใส่ซีลกาวกันน้ำใหม่ให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่ลอกจอหรือทำการซ่อมเครื่องนะครับ ซึ่งซีลกาวกันน้ำตัวนี้จะเป็นซีลกาวกันน้ำของแท้นะครับ original แบบที่ศูนย์ใช้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกขั้นตอนที่ลูกค้าได้เห็นไปนะครับ การลอกจอ iPad Pro สิบสองจุดเก้า Gen ห้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ เฉดสีอยู่ปกติเลยครับ ไม่มีรอยช้ำไม่มีจุดด่างดำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเก่านะครับที่ลูกค้าได้นำมาลอกชั้นกระจกที่แตกนี่คือกระจกเก่านะครับของลูกค้าที่แตกไป อาการนี้ครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอเลย สามารถมาลอกจอกระจกกับที่ร้านได้ ราคาจะถูกกว่าการเปลี่ยนจอเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาซ่อมอาการนี้นะครับสามารถเข้ามาได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนเซ็นทรัลชั้นสามนะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถ add ไลน์ at misterservice เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนนำมาซ่อมได้นะครับโอเคครับวันนี้ช่างโยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ